สวัสดีครับ พบกับผมมาโนชจากวิสารออโต้คาร์นะวันนี้ผมจะมารีวิวรถ crossover นะหลาย ๆ ท่านก็อาจจะยังไม่รู้ว่ารถ crossover มันคืออะไรนะรถ crossover ก็คือรถที่อยู่ระหว่างรถเก๋งกับรถ เอส ยู วี นะไม่เล็กเกินไปหรือว่าไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะใช้ในเมืองก็ยังคล่องตัวไม่ใหญ่เทอะทะเหมือนพวก Fortuner Pajero อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าไปออก Adventure หรือว่าไปขึ้นเขาไปทงไปเที่ยวก็ยังใช้งานได้คล่องตัวนะวันนี้ผมจะมาพามาให้รู้จักกับเจ้า HR-V เป็นไงกันบ้างครับดูรอบๆคันกันแล้วกับเจ้า HR-V คันนี้นะผมว่าดูจากดีไซน์ผมว่ามันดู ดูออกแนวสปอร์ตนะทันสมัย เหมาะผมว่าเหมาะกับ ทุกๆวัยนะไม่ว่าจะวัยรุ่นหรือว่าจะมีอายุหน่อยนะผมว่าทรงดีไซน์มันสวยอะนะ ก็คือใครที่กำลังหารถที่บอกว่าเอ้ยรถเก๋งมันเล็กไปนะหรือว่ารถเอ่อ เอส ยู วี มันใหญ่ไปเทอะทะไปนะเพราะว่าเจ้าตัว HR-V คันนี้ผมว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะหรือว่าใคร ใครบอกว่าเอ้ยกำลังมองหาบอกว่า อยากใช้ในเมืองด้วยหรือว่าอยาก adventure ด้วยอยากออกไปเที่ยวด้วยเจ้าตัว HR-V คันนี้ก็ตอบโจทย์คุณลูกค้าเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าออปชั่นของตัวเจ้าตัว HR-V คันนี้ มันมีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการดูจาก เครื่องยนต์ก่อนแล้วกันนะเจ้า HR-V คันนี้เป็น เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะตัว อี แอล คือตัวท็อปสุดนะมาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตรนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินรองรับ อี แปดสิบห้า แล้วนะเติม อี แปดสิบห้า ได้แล้วนะก็คือเติมน้ำมันอะไรก็ได้อะที่เป็นเบนซินนะดีเซลเติมไม่ได้นะ เดี๋ยว เราไปดูจุดอื่นกันต่อแล้วกันว่าเจ้าตัว HR-V คันนี้สเปครอบๆคันจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกัน นะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันว่าตัวเจ้าตัว HR-V ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้มันให้อะไรเรามาบ้างนะรอบๆคันว่าสเปคอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเริ่มจากไฟหน้าก่อนแล้วกัน <laughs> ลืมบอกไปนะ คันนี้เป็นอ่าไม่ใช่สีดำนะเป็นสีเทา Roof Black Metallic นะไม่ใช่สีดำถ้ามองมองเผินๆแวบๆอาจจะเป็นสีดำนะถ้าดูใกล้ๆจะเป็นสีเทานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากไฟหน้ากันเลยแล้วกัน นะ เจ้าตัว HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล คันนี้นะไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะจะมีตัว E กับตัว อี แอล ที่เป็นโปรเจคเตอร์ถ้าเป็น ตัว S ตัว S จะไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับนะตัว S จะเป็น multi-reflector นะไฟแล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light ตัวนี้เปิดปิดอัตโนมัตินะ นะกระจังหน้าก็เป็น มีลายโครเมียมค่าแล้วก็มีตา Honda เป็นโครเมียม นะแล้วก็จะมี เจ้าไฟตัดหมอกคู่หน้า ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูล้อ ข้างๆกันแล้วกัน ตัวนี้มากับเจ้าแม็ก แม็ก คอสิบเจ็ดนะเป็นล้ออลลอยคอสิบเจ็ด นะเป็นลายสปอร์ตเพื่อให้ดูเข้ากับตัวรถนะเพราะตัวรถมันก็ออกดูสปอร์ต แล้วก็มาดูตรงเจ้ากระจกมองข้างกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยว แล้วก็มาตัวตัวจับประตูก็เป็นโครเมียมนะมีปุ่มเปิดปิด นะไม่ต้องใช้กุญแจนะ แล้วก็เป็นมาดูมือจับ ด้านหลัง นะมือจับด้านหลังก็เป็นแนบกับตัวรถเลยไม่มีข้างๆละ ก็ดูเป็นดีไซน์ ดีไซน์ผมว่ามันเหมาะเข้ากับตัวรถนะมันดูดูสปอร์ตดี เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันต่อเลย ด้านหลังก็เป็นไฟตัว แอล อี ดี นะตัวนี้เป็น แอล อี ดี แบบทูบเลยนะ แล้วก็มี กล้องหลังนะกล้องหลังตัวนี้ปรับได้สามระดับนะเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการใช้งานนะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยอ่ะ จะได้มองได้ทุกระยะ นะแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะ เดี๋ยว เราดูรอบๆคันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในกันว่า มันจะดูดีดูถูกใจถูกใจคุณที่กำลังเลือกหาอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าจะ สวยถูกใจคนที่กำลังหาอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวไปเข้าไปชมกันเลย เดี๋ยวผมจะไล่ให้จาก ตรงตั้งแต่ด้านข้างประตูเลยนะ เพราะด้านข้างประตูก็จะเป็นตัว control กระจกนะมีออโต้คู่หน้า แล้วก็ล็อกประตูล็อกกระจก ตัวปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ตัวพับเก็บไฟฟ้านะแล้วก็มีลำโพง ลำโพงคู่หน้าคู่หลัง แล้วก็ตรงเท้านี่ตรงเท้าก็จะเป็น ที่เปิดฝาน้ำมัน ที่เปิดฝากระโปรงนะ ขึ้นมาอีกก็จะเป็นตัวโหมดไอคอน โหมดประหยัดพลังงานนะ ต่อมาก็มาดูที่พวงมาลัย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้าน จับกระชับมือดีเหมือนกันนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัว control ตัว option เครื่องเสียงพวกมัลติมีเดีย ด้านขวาก็จะเป็นตัว cruise control ตัว cruise control นี่ก็สามารถที่จะปรับ ความเร็วขึ้นลงได้ ด้านล่างลงมาก็ ด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็นตัว option ตัวปรับ control ตัวเปลี่ยนตรงหน้าจอตรงนี้นะ แล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นควบคุมโทรศัพท์รับ สายวางสาย ด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็นตัว Paddle Shift Paddle Shift ก็ตัวนี้เป็นเจ็ด speed นะ ปรับกันมันเลย ไล่เกียร์กันมันเลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็น ตัวปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนก็จะปรับ auto ได้หรือว่าหน่วงเวลาได้อีก นะด้านขวามาก็จะเป็นไฟไฟหน้านะไฟหน้าไฟเลี้ยว ก็สามารถที่จะปรับเป็นโหมด auto ได้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูทางฝั่งนี้กัน จะไปดูทางด้านซ้ายมือก็ จะเป็นตัว Engine Start นะ อ่า Engine Start ขึ้นมาก็จะเป็นไฟฉุกเฉินอ่าตัวนี้มีระบบ ควบคุมความปลอดภัยด้วยนะไฟฉุกเฉินก็ถ้าเราเบรกกระชั้นชิดเนี่ยหรือเบรกฉุกเฉินเนี่ยไฟฉุกเฉินจะทำงานทำงานอัตโนมัติ แล้วก็มาเป็นตัว หน้าจอ touch screen นะเครื่องเสียงก็เป็นหน้าจอ touch screen เจ็ดนิ้ว นะเจ็ด นิ้วมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวลองดู มีโทรศัพท์นะเชื่อมต่อบลูทูธ ได้อันนี้อันนี้ไม่เชื่อมต่อนะกดให้ดูเฉยๆ แล้วก็ มีข้อมูล ข้อมูลก็จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปก็ Audio Audio ก็เป็น มีทั้ง เอฟ เอ็ม Bluetooth เอ็ม พี สาม iPod iPad อะไรนี่แล้วก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ จะอยู่ตรงด้านล่างนี้ แล้วก็ Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีช่องที่เสียบบุหรี่อยู่ด้านล่างนี้ ชอบผมชอบอย่างนะแอร์ตัวนี้ก็แอร์ตรงนี้มันโหแอร์ราวเย็นมากหนาวมาก อืมถือว่าแอร์ แรงมากเลยอ่ะ ถัดจากนั้นมาก็ อาจจะเป็นหัวเกียร์ หัวเกียร์ตรงนี้แต่งแบบเป็น piano black นะ ตัวตัวคอนโซลอย่างนี้ดูจะเป็นเหมือน สปอร์ตจะออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอะนะผมว่าผมมองว่าเป็นอย่างนั้นเป็นออกสปอร์ตหน่อยแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เบรกมือไฟฟ้านะเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ถัดลงมาจะเป็นเบรกโฮนเบรกโฮนนี่ ผมว่า ใช้งานได้ดีอ่ะผมชอบนะ พอเวลาถ้าเรากดเบรกโฮนเนี่ยเรากดไปแล้ว นะช่วงเวลาเราขับไปเนี่ย มันจะมีไฟสีเขียวโชว์ขึ้นว่าเบรกโฮน พอโชว์ brake hold เนี่ยเราขับขับไปเนี่ยพอเราไปจอดติดไฟแดงเนี่ยเราสามารถที่จะ ปล่อยละเบรกได้เลย อืมเอาเท้าออกจากเบรกได้เลยพอเท้าออกจากเบรกรถมันจะหยุดนะรถจะไม่ขยับถึงแม้ว่ามันจะอยู่เกียร์ D ก็ตามนะถึงแม้จะอยู่เกียร์ D รถก็จะไม่ขยับแล้วก็ในการทำงานของมันถ้าเราเหยียบคันเร่งเนี่ยส่งต่อไปเนี่ย มันก็จะทำงานต่อเนื่องได้เลยนะเราไม่ต้องไป พอหยุดแล้วมัวแต่เหยียบเบรกไปใส่เกียร์ P เกียร์ N อะไรก็แล้วแต่นะ ผมว่ามันมันช่วยให้เราใช้งานได้สบายขึ้นช่วยเราสะดวกสบาย นะแล้วก็ นั่งนั่งสบายนะ อืม พวงมาลัยกระชับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะว่าด้านหลังจะนั่งสบายขนาดไหนเดี๋ยวไปชมด้านหลังกัน ก็ไปดูตรงฝั่ง ด้านหลังกันบ้างว่ามัน ว่ามันนั่งสบายยังไงฮะตัว สำหรับผมนะผมว่ามันนั่งสบายมากนะ legroom เหลือเยอะมากแต่สำหรับ headroom ผม มันเหลือน้อยหน่อยนะผมผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ถือว่า ตัวสูงพอสมควรแต่ว่า ผมว่าผมนั่งสบายมากอะ นั่งถือว่าสบายเลยแหละ นะ ไอ้ตรงที่รับหัวก็สามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้นะรับหัวพอดีแล้วก็เบาะสามารถปรับเอนได้อีกระดับหนึ่ง อืม ถือว่านั่งสบายเลยแหละ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมลืมแนะนำไฮไลท์เดี๋ยวพาผมพาไปดูว่าคันนี้มีไฮไลท์อะไรบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมมาเมื่อกี้ผมลืมแนะนำไฮไลท์คันนี้ว่าคันนี้มีไฮไลท์อะไรนะก็มาดูไฮไลท์ของเราเลยนะเป็นที่บังแดดนะ มีกระจกด้วยมีไฟด้วยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไฮไลท์คันนี้ก็จะเป็นอ่า panoramic sunroof เป็นซันรูฟขนาดใหญ่นะเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน เป็นไงกันบ้างครับกับไฮไลท์ของเราเจ้า panoramic sunroof ของเราใหญ่สะใจมากนะตอนนี้ผมยังเปิดอยู่นะนะมันยังไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยนะ ก็ ตัวนี้ตัวซันรูฟตัวนี้จะมีแค่ตัว อี แอล ตัวท็อปสุดเท่านั้นนะตัวตัว E กับตัว S จะไม่มีนะเดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่เก็บของด้านหลังดีกว่าว่ามันจะใหญ่จุใจเราขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันว่ามันจะใหญ่จุใจขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลย เดี๋ยวช่วง ช่วงนี้อาจจะมีเสียงมอไซค์ เข้ามาบ้างนะเขาแข่งมอไซค์กันอยู่นะ ไม่ใช่ เขาตัดหญ้าอยู่ไม่ใช่ที่เขานะไปว่าเขาไม่ได้กลับมานี่กลับมานี่ นะเดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างหลังเป็นไงกันบ้าง มาดูจากเริ่มจากอุปกรณ์ก่อน นะอุปกรณ์ก็มี แม่แรงนะมีตัวไขมีตัว มีตัวไว้ลากด้วย แล้วก็ดูยางอะไหล่ผมก็ยังไม่เคยเปิดดูเหมือนกันนะ ยางอะไหล่ก็เหมือนจะยังไม่เคยใช้งานเลย ก็อุปกรณ์ครบนะ ก็เดี๋ยวดู เบาะนี่สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะก็ ถ้าเราถ้าเราไปแค่สองคนหรือว่าเราขนของเยอะๆจะ ย้ายบ้านผมว่าตู้เย็นใส่ได้นะ แต่ว่าแต่ที่นอนใส่ไม่ได้ แต่ถ้าถ้าจะย้ายบ้านใช้รถกระบะดีกว่านะเดี๋ยวลองดูว่าพื้นที่มันจะใหญ่ขนาดไหน โอ้โห ใหญ่มาก นะไปผมว่าปูเสือเล่นไพ่ได้เลยนะผมลองเข้าไปก่อน โหนอนได้เลยอ่ะ นี่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะ ปูเสือนอนได้เลยนะ เพราะว่าถือว่าข้างหลังใหญ่จุใจมากสำหรับท่านที่อยาก มีการขนของหรือว่าไป adventure รถ รถจักรยานก็ใส่ได้นะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้น แนะนำรถจบแล้วเดี๋ยวเราไปดูราคากันแล้วก็พวกเงื่อนไขมีข้อเสนออะไรดีๆให้บ้างเดี๋ยวไปชมกันครับ ก็เป็นไงกันบ้างดูเจ้า HR-V คันนี้กันไปแล้วก็ดูทั้งภายในภายนอกกันไปครบแล้วก็ทีนี้ก็มาถึงเรื่องราคานะก็เจ้า HR-V ตัวนี้ รุ่นย่อยจะมีอยู่สามรุ่นนะก็จะเป็นตัว S ตัว E แล้วก็ตัว EL ตัวนี้เป็นตัว EL ตัวท็อปสุดนะ ก็ราคามือหนึ่งอยู่ที่หนึ่งล้าน สี่หมื่นห้าพัน หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพันบาทราคามือหนึ่งนะรถของเราเป็นรถ จดทะเบียนปีสิบหกรถปีสิบหกนะก็ราคาของเรารถสี่ปีนะราคาของเราอยู่แค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทต่างจากมือหนึ่งป้ายแดงเกือบ สี่แสน บาทนะถ้าใครกำลังหารถมือสองเนี่ยผมแนะนำ เล่นผมว่าคุ้มมากนะหายไปเกือบ สี่แสนฮะรถแค่สี่ปีเองหายไปประมาณปีละแสนนะนะก็ รถของเราของวิสารเรานะไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะรถของเรามีตกประมาณสามร้อยคันนะก็เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้เรื่อยนะ ก็เดือนหนึ่งของเราขายตกประมาณประมาณเฉลี่ยประมาณร้อยคันอ่ะผมอาจจะมารีวิวได้ไม่หมดนะก็เดี๋ยวผมจะหารถไฮไลท์ที่เป็นไฮไลท์ไฮไลท์เนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันหรือว่าถ้าใครสนใจรุ่นไหนก็ฝากที่คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูถ้ามันมีนะก็ ของวิสารของเราไม่ได้มีแค่รถเก๋งหรือว่ารถสไตล์นี้อย่างเดียวนะของเรามีทั้งรถกระบะ กระบะตอนเดียวกระบะแคปสี่ประตูรถเก๋ง ระดับ ตั้งแต่อีโคคาร์ถึงจนระดับพรีเมียมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถตู้หากินหรือว่าจะเป็นรถตู้ระดับผู้บริหารเวลไฟรถเบนซ์ บี เอ็ม อะไรของเรามีหมดนะครับนะถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะหรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะฝากข้อความก็ตามคอมเมนต์ได้เลยนะนะ สุดท้ายนี้ขอฝากไว้หน่อยถ้า ท่านที่เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะแล้วก็รบกวน กด subscribe ให้ด้วยนะก็เดี๋ยวผมมาโนช เดี๋ยวจะมารีวิวให้เรื่อยๆนะวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ